นะครับ วันนี้เรามา อยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน เรามาสัมภาษณ์พี่ปุ๊ธนาชาติ เกี่ยวกับตลาดน้ำตลิ่งชันครับผม
สวัสดีครับ ก็สำหรับตลาดน้ำตลิ่งชันตอนนี้เราก็ย่างเข้าปีที่ 28 แล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยตลาดน้ำตลิ่งชันที่เนี่ย เราเป็นท่าเรือเล็กๆ เป็นในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตร เมื่อก่อนมะไฟที่นี่เยอะจะมาขึ้นที่นี่ แล้วก็ตอนหลังก็มีการพัฒนา ใช้ในนามของกลุ่มประชาคมเป็นใช้ชื่อคำว่าประชาคมตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็เป็นการรวบรวมผู้ค้า
ครับผม
แล้วก็พัฒนาจากโป๊ะแพไม้ไผ่ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นแพเหล็กนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานครนะครับ
แม่เหล็ก
ตั้งแต่ท่านอภิรักษ์ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจนถึง ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรใน ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันเราก็เป็นจุดหนึ่ง ของการท่องเที่ยวนะครับในกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับความนิยมและอยู่ใกล้
อยู่ใกล้ตัวเมือง
ตัวเมืองมากที่สุดนะครับ ก็จากสนามหลวงมาไม่เกิน 10 นาทีมาถึงตลาดน้ำตลิ่งชันของเรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเรา นักท่องเที่ยวจะได้รับความสะดวก เรามีรถเมล์ไปรับในเมืองมาเลย ก็คือสาย 79 ตั้งแต่สยามมาบึงคลองนักท่องเที่ยวตามลายสุขุมวิทก็จะมาเที่ยวที่เรา ตลาดน้ำตลิ่งชันเราจะตั้งอยู่หน้าสำนักงานเขตนะครับ แล้วก็ เป็นตลาดน้ำที่เก่าแก่นะครับ โดยคลองที่เราใช้ในปัจจุบันคือเรียกคลองชักพระคลองชักพระนี่สมัยอยุธยาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านะครับ ตอนหลังก็สมัยพระชัยราชาก็ตัดตรงธรรมศาสตร์นะครับ ไปทางวัดอรุณ สมัยก่อนก็เป็นทางเดินเรือในเรื่องการค้าขายต่างๆ แล้วก็ ตลิ่งชันจะเป็นในเรื่องของพืชผักผลไม้ที่มีชื่อเสียงที่ไปโด่งดังในจันทบุรีระยองนะครับไม่ว่าทุเรียนต่างๆทุเรียนหรือในเรื่องของมะปราง
ยัง อ๋อ
นะครับ แล้วก็พวกมะไฟต่างๆ ผลไม้ต่างๆ ที่ตลิ่งชันจะเป็นผลผลิตที่ดี เนื่องจากของเราเป็นในเรื่องของที่ลุ่มและเป็นดินเก่า พันไม้ต่างๆ ตอนนี้ก็ไปได้รับความนิยม แต่ในปัจจุบันอย่างเราสวนต่างๆเนี่ยเราโดนน้ำท่วม
อืม
นะโดนน้ำท่วมมาปี 26 ผลไม้ต่างๆ ก็เสียหายไปนะฮะสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องของตลาดเราเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดเรือ
เริ่มเน่า
เราจะมีเรือพายเยอะ สมัยก่อนวิถีชีวิตเรายังใช้เรืออยู่ แต่ปัจจุบันเราใช้เรือน้อย
ไปเรื่อย
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีงบประชาสัมพันธ์ แม้แต่เราในภาครัฐเราไปขอพื้นที่เขาใช้เนี่ยเขาจะให้ในสิ่งที่เราแบบอยู่ไกลเลย อย่างจัดที่เมืองทองสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นท้องนา เราไปอยู่ในท้องนานะ แต่เอาความเป็น floating market ของเราไปนำเสนอ คนรู้จักตลาดน้ำเรามากขึ้น แล้วก็ตอนหลังเนี่ยสื่อมวลชนก็มาก็มีในเรื่องของไทยรัฐลงหน้ากลาง วันนั้นพอลงหน้ากลางเสร็จเนี่ยเราเลี้ยงนักข่าวแค่โอเลี้ยงแก้วหนึ่งหมูสเต๊ะจานเดียว นักข่าวพอลงไปปั๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะ พอมาเยอะตอนนี้มันก็เลยเป็นเรื่องการจุดประกายละ
เริ่มติดชื่อ
เริ่มติดชื่อแล้วว่าเป็นตลาดน้ำเราก็พัฒนาในเรื่องขององค์กรเราต่างๆอภิรักษ์เห็นความสำคัญของการแหล่งท่องเที่ยว ก็คือให้งบแพมา 19 ล้านบาทในการพัฒนา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากริมแม่น้ำเจ้าพระยา คือไม่ถึงว่าจากท่าสาทรเนี่ยจนถึงท่าพระอาทิตย์เราจะมีในเรื่องของโรงแรมต่างๆหรือสถานที่สามารถมาลงเรือได้ มองอนาคตในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยทำไมเราบอกว่าตลาดน้ำตลิ่งชันเราอยู่ถึงมา 28 ปี สิ่งที่เราอยู่ได้มาคือ community การเป็นประชาคมคนในพื้นที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์ นั่นคือเราอยู่ได้
ช่วยกัน
นะอย่างหลังคาเนี่ยเรามองอนาคตณวันนี้รุ่นพี่เนี่ยเดี๋ยวก็ตายละ อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าอยู่กี่ปีแต่เราทำเนี่ยเพื่อเป็นสิ่งที่ยั่งยืนในตลาดน้ำตลิ่งชัน หลังคาโป๊แพเราถ้าไปดูได้นี่คือหลังคาหญ้าคาเทียมจากอินโดนีเซีย รับประกัน25 ปี 25 ปี
แพงไหมครับ
ก็แพงพอสมควร 25 ปีแล้วก็โครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเดินหรืออะไรเงี้ยทางเดินเนี่ยเราตอกเสาเข็มเนี่ยเท่ากับ20 เมตร เราทำเพื่ออะไรเพื่อรองรับในอนาคตเพราะต่อไปในอนาคตที่นี่
ต้องเติบโต
ตอนนี้เป็นยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบรางเราได้ผลักดันในเรื่องของสถานีตลาดน้ำตลิ่งชันต่อไปเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้12 สายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบางใหญ่บางซื่อใช่ไหมบางแครังสิตหรืออะไรพวกนี้ สามารถมาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชันเราได้โดยระบบรางก็คือมาลงที่สถานีตลาดน้ำตลิ่งชันเราเลยไปต่อสายสีฟ้าใช่ไหมสายสีฟ้าทางถนนจรัญ
ใช่ครับ
นะไปแล้วจะเข้าบางซื่อนั่นคือบางซื่อก็เป็น junction ใหญ่เลยก็จะรับนักท่องเที่ยวมาทั้งหมดมาตลิ่งชันเราหลังจากมาตลิ่งชันแล้วพอท่องเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวมันต้องถามว่ามาเที่ยวที่ตลิ่งชันเพราะอะไรหนึ่งมันใกล้อันดับสองวิถีชีวิตเรายังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เรื่องสวนเรายังมีอยู่
แบบ local
ใช่แล้วในเรื่องของการเกษตรเรายังมีอยู่บ้านเรือนเรายังเป็นบ้านเรือนแบบอนุรักษ์ นักท่องเที่ยวก็มีคืออันนี้คือเสน่ห์ของการท่องเที่ยว เราที่นี่เราไม่ใช่แข่งขันกันในเรื่องของพื้นที่ เราเนี่ยตลาดน้ำเนี่ยเป็นเหมือนกับอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตเราส่งเสริมณวันนี้บางตลาดนี่ก็ ใหญ่กว่าเราแต่เรามองว่าหนึ่งเราส่งเสริมคนในพื้นที่ให้มีรายได้ คือที่อื่นเขาจะไม่ทำกัน
อันนี้คือการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนโดยเฉพาะ
ใช่คือตอนที่เราทำเนี่ยเราทำในเรื่องของการไปเชื่อมโยงระบบเชื่อมโยงเนี่ย แม้แต่คนในตลาดก็วิจารณ์เราหาว่าเอานักท่องเที่ยว ไปส่งเสริมเขาแต่เขาไม่มองเราเป็นยุทธศาสตร์อีกรูปแบบหนึ่งที่คณะกรรมการเราทำยุทธศาสตร์เพื่อให้มีการกระจาย อะไรเรื่องอะไรกระจายเรื่องนักท่องเที่ยวกระจายรายได้ พอผลสะท้อนที่มันกลับมาก็คือภาษี
ภาษีประชาชนเข้าสู่
ใช่คือเรามองนะวันนี้เราไม่ได้มองว่าแค่กรุงเทพมหานครที่ได้ผลประโยชน์เรามองว่าตลาดน้ำที่เราทำเนี่ยรัฐบาลได้ผลประโยชน์พอรัฐบาลได้ผลประโยชน์มันก็ distribute เงินทองต่างๆทั่วประเทศ นั่นคือสิ่งที่เรามองเป็นรูปธรรมในเรื่องของประชาคมเรา
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนี้เป็นลักษณะแบบไหนบ้างครับ
อ๋อนักท่องเที่ยวมันจะมีหลากหลายมันมีแต่ละ season แต่ละ season อย่างตอนนี้คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเที่ยวกรุงเทพมหานครต้องมาเที่ยวตลาดน้ำเรา แล้วก็อย่าง backpack เนี่ยก็จะมาเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปแล้วก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วแล้วก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็กลับเลย แล้วก็ตอนเนี้ยอย่างรัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยก็ผลักดันในเรื่องของทัวร์จีนเข้ามา ทัวร์จีนที่เราได้มาท่องเที่ยวเราเนี่ยมันเป็นประเภทไม่ใช่เป็นประเภทกรุ๊ปมา คือเป็นประเภทกรุ๊ปเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้จากการท่องเที่ยวพวกนี้ เพราะพวกนี้จะเป็นในเรื่องของธุรกิจของคนจีน แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเองมา walk in เข้ามาเนี่ย
เข้ามา
walk in เข้ามาเราได้ผลประโยชน์แต่ตอนนี้ตั้งแต่ตุลาเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเราประมาณ8ล้านคน8ล้านคนที่เข้ามา
ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ครับผม
อ๋อมันแตกต่างกัน
แตกต่างกันคือ
แตกต่าง
เท่าไหร่ก็ได้
คือมันเฉลี่ยตอนนี้จีนเนี่ยเราต้องมองว่าเศรษฐกิจของบ้านจีนเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจดีมาก จีนเที่ยวทั่วไปทั่วโลก คือตอนนี้คนจีนเราดูถูกไม่ได้แล้วใช่
คนจีนเยอะที่สุด
แล้วต่อไปของเราเนี่ยจะมีในเรื่องของภาษาจีนที่จะต้องอธิบาย ภาษาจีนให้เด็ก
แล้วผลกระทบจากการท่องเที่ยวครับมีอะไรบ้างครับ
อ๋อตอนนี้เริ่มดีขึ้น คือจริงๆมันผลกระทบเนี่ยมันเกิดจากการป่วนการเมือง มันก็เป็นภาพรวมของประเทศเราคือพอมันป่วนปั๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวมันบางประเภทเนี่ยก็คือมองว่าไม่มีความปลอดภัย ก็คือลดน้อยถอยลง แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
ความน่าเชื่อถือกลับมาคืน
คือความเชื่อมั่นของรัฐบาลหรือในเรื่องของ
นักท่องเที่ยว
รัฐบาลเองในเรื่องของการไปลดแมปหรืออะไรพวกเนี้ยก็ทำให้ความเชื่อมั่นมากขึ้นอย่างวันที่2พฤศจิกาเนี่ยใช่ไหมท่านรัฐมนตรีก็ไปอังกฤษไป คือฝรั่งเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องผลกระทบตรงนี้ แต่ถามว่าถ้าเป็นเอเชียญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นพวกเวียดนามอะไรเนี่ยเขาเฉยๆเพราะบ้านเมืองเขาโดนแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วผมเคยถามพวกนักท่องเที่ยวเขารู้สึกยังไงเขาบอกเขารู้สึกเฉยๆเพราะเขาเจอประเทศเขาเป็นอย่างนั้นแล้วประเทศที่มีสงครามมาแล้วเนี่ย
เจอบ่อย
ไม่มีผลกระทบตรงนี้ เพราะเขามาเที่ยวได้สบายเขาผ่านพวกนี้มาแล้ว
เขาผ่านไปแล้ว
เออนั่นแหละ
ก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณโป๊ะธนชาติด้วย
ขอคุณ
ได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่ขอ
รมดนตรีไทยจิตอาสานะคะของตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ ก็คือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยกับการเล่นดนตรีไทย แล้วก็ ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ฟังดนตรีไทยได้ซึมซับบรรยากาศเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็จะมาด้วยใจก็ไม่สามารถที่จะซื้อด้วยเงินได้ เพราะว่าเนี่ยเราไม่ได้จ้างมาค่ะ มาจากพี่ๆเขาที่ คอยมาเล่นณสถานที่นี้เป็นสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับตลาดค่ะ